หลังจากเดินทางมาทั้งวัน ท่านจึงกลับกุฏิและเข้านอนโดยไม่ได้คิดอะไรมาก คืนนั้น ท่านนอนหลับไม่สนิท มีเสียงแปลกๆดังมาจากโบสถ์ คล้ายเสียงสวดมนต์สลับกับเสียงสะอื้นเบาๆ พอท่านลุกขึ้นมามองออกไปทางหน้าต่าง ก็เห็นเพียงโบสถ์ที่มืดสนิท ไม่มีแสง ไม่มีเงา และไม่มีใครเดินอยู่ แต่เสียงสวดมนต์ยังคงดังคลออยู่ในอากาศ รุ่งเช้า พระมหาเทวาเข้าไปทำวัดในโบสถ์อีกครั้ง พบว่ามีรอยเท้าเล็กๆ เปียกน้ำพาดยาวจากประตูโบสถ์ไป จนถึงแท่นพระประธาน ท่านย่อตัวลงดู รอยนั้นยังคงสดใหม่ ราวกับมีใครเดินลุยน้ำเข้ามาเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ทั้งที่วัดนี้ไม่มีแหล่งน้ำ ไม่มีฝนและไม่มีใครเลย หลังทำวัดเช้า ท่านได้พบกับหลวงตาพรหมที่กุฏิหลังใหญ่ หลวงตาเป็นพระชราเงียบขรึม พูดน้อยและสีหน้าเรียบเย็น พระมหาเทวาจึงเรียนถามท่านเกี่ยวกับสามเณรในวัด หลวงตานิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่า วัดนี้ไม่มีเณรมาหลายปีแล้วท่าน